เริ่มแล้ว สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณ
อุกิจวงศ์สกุลครับ
อุกิจนะ ว่าวันนี้อยากจะร้องเรียนเนื่องจากอะไรโดน
โดนยึดทรัพย์เกินฮะ
ไฟแนนซ์แห่งหนึ่งแล้วกันนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา
ครับผม
ก็ไปยึดทรัพย์สินของคุณ
ครับผม
นะ เกินกว่าหนี้ตามคำพิพากษาหนี้ตามคำพิพากษาเท่าไหร่
1.7 ล้าน นิดๆครับ
ประมาณ1,700,000
ครับผม
แต่ปรากฏว่าไฟแนนซ์เนี่ยนะไปยึดทรัพย์คุณทั้งหมดกี่ครั้งครับเอาเราดูเลยอ่านเลย ทั้งหมดกี่ครั้ง
อ่า สามครั้งครับ
3 ครั้งครั้งแรกเท่าไหร่เป็นเงินสด
ครั้งแรก ครั้งแรกเป็นเงินสด602,000ครับ
ครั้งต่อมา
รถหกล้อ800,000ครับ
ครับครั้งต่อไปครั้งที่3
บ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างสองแปลง6 ล้าน 6 ล้านวา
2 แปลงแปล ง2แปลงแปลงแรกเท่าไหร่
แปลงแรก1.9 ล้านครับ
แปลงที่2
6 ล้านกว่าครับ
6 ล้านกว่ารวมแล้วยึดทรัพย์สินของคุณไปเนี่ยคุณเป็นหนี้เท่าไหร่
9 ล้าน
ไม่ใช่คุณเป็นหนี้
ปอผม เป็นหนี้1.7 ล้านครับผม
1.7 ล้านแต่ยึดทรัพย์สินคุณไปเท่าไหร่
9.4 ล้านครับผม
9,400,000โอ้โหเกินไปไหม
เกินครับ
เกินไปคุณก็เดือดร้อนแล้วคุณไปแก้ปัญหายังไงเอาเงินไปเคลียร์เขายัง
เอาเงินไปเคลียร์แล้วครับ
ไปเอาที่ไหนครับ
ออกจากพี่ชายแล้วก็ออกจากธนาคารนะแล้วก็สหกรณ์ครู
ครับ อ๋อไปเที่ยวกู้ว่าอะไรต่างๆคืนหมดแล้ว
ครับครับผม
แล้ววันนี้มาทนายคลายทุกข์ต้องการให้ดำเนินคดีกับใคร
กับไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์เนี่ยนะ
ครับผม
นะว่าไปยึดทรัพย์เกิน
ครับผม
ทำให้เราเป็นไงเดือดร้อนเพราะว่าไอ้ที่ดินต่างๆเหล่านี้เราตั้งใจว่าจะเอาไปทำอะไร
เดือดร้อนครับ กู้เงินครับ
กู้เงินกับสถาบันการเงินพอเราโดนยึดปุ๊บสถาบันการเงินเป็นไง
ครับผม ไม่ให้สินเชื่อครับผม
ทำให้เราได้รับความเสียหาย
ครับ
ก็จะมาฟ้องนะ
ครับผม
แล้วมีอะไรอยากจะฝากไปยังไฟแนนซ์เนี่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาละ
อ๋ออยากให้แบบ
อยากจะบอกว่า บ่นลำพึงลำพันไปหน่อย
อยากให้เหมือนกับสยามคูโบต้าครับคือเขาไก่เกลี่ยเขารอเราได้เขาคุยกับเราโทรมาคุยตลอดไอ้
อืม ครับ
ของไฟแนนซ์เนี้ยเขาคุยคุยทุกอย่างดีทุกอย่างแต่ผลสุดท้ายเอาหมดของคูโบต้าเขาไม่เอานะฮะ
อืม ครับ เออ
เหมือนกันแต่
และ ครับและการกระทำแบบนี้เรายังไงดูแล้วเป็นไงเราดูแล้ว
เหมือนเป็นโจรนะฮะ
เหรอ
เหมือนปล้นทรัพย์เลยฮะ
อ๋อนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากไปยังลูกหนี้ทั้งหลายเป็นไงเรื่องการโดนยึดทรัพย์การอะไรไง
สำหรับผมผมเป็นหนี้ผมจ่ายนะฮะดอกเบี้ยเท่าไหร่คุณคิดมาผมจ่ายแต่
อืม ครับ
บางคนเขาไม่จ่ายนั่นคุณคือเป็นสิทธิ์ของคุณคุณจะยึดแต่สำหรับผมผมจ่าย
ครับ
ผมกำลังหาเงินให้คุณ
อืม
ผมโทรบอกคุณทุกวันทุกเดือน
ครับ
แต่คุณมายึดผมหมด
ครับเกินจริง
เกินจริงด้วย
นี่ล้านเดียวยึดไปเท่าไหร่
9.4 ล้านฮะ
โอเคนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ สวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ